สวัสดีค่ะ พบกับ Marine Tarot กันอีกแล้วค่ะ ค่ะ คลิปนี้เราจะมาทำนายกันเกี่ยวกับเรื่องความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีพิจิกนะคะ ในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ค่ะ ค่ะ ชาวราศีพิจิกก็คือท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม ถึงวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนนะคะ ค่ะ เราจะแบ่งการทำนายออกเป็น สาม ช่วงนะคะ ช่วงแรกจะเป็นคำทำนายสำหรับคนที่โสด หรือว่าคนที่มีคนที่คุยอยู่นะคะ ที่คบอยู่ แต่ว่าสถานะยังไม่ชัดเจนนะคะ ช่วงที่สอง เราจะทำนายสำหรับคนที่มีคนที่คบที่พูดคุยกันอยู่นะคะ ตกลงเป็นแฟนกันแล้วสถานะชัดเจนนะคะ ค่ะ แล้วก็ช่วงที่สามนะคะ เราจะทำนายให้กับคนที่มีครอบครัวแล้วแต่งงานแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันจากคนโสดก่อนเลยนะคะ ว่าบรรยากาศความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีพิจิกในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้จะเป็นอย่างไรนะคะค่ะ คนโสดชาวพิจิกนะคะ คุณได้ไพ่เจ็ดถ้วยค่ะไพ่ ราชาถือเหรียญนะคะ ไพ่สามดาบนะคะ เดือนนี้นะคะ อาจจะมีคนที่เป็นผู้ใหญ่นะคะ เข้ามามีอิทธิพลกับคุณ หรือบางท่านก็คบกับคนที่เป็นผู้ใหญ่กว่านะคะ ที่มีฐานะการงานค่อนข้างดีนะคะ ลักษณะเหมือน อ่า เป็น น่าจะเป็นชาวธาตุดินนะคะ ชาวธาตุดินก็จะมีความสุขุมความนิ่งนะคะ ก็คือ อ่า แล้วก็มีหน้าที่การงานฐานะการเงินค่อนข้างดีนะคะเดือนนี้ชาวพิจิกนะคะ ค่อนข้างจะเนื้อหอมนะคะ มีคนเข้ามาให้คุณเลือกนะคะ ค่อนข้างเยอะ แต่ว่าก็มีทั้งคนที่ดีแล้วก็คนที่ไม่ดีนะคะ อันนี้ชาวพิจิกก็ต้องใช้ วิจารณญาณเนาะ ก็คือต้องพิจารณาเยอะๆนะคะ ค่ะ แล้วก็มีไพ่สามดาบขึ้นมาด้วยนะคะ เดือนนี้อาจจะมีบางเรื่องบางอย่างนะคะ ที่ทำให้คุณต้องรู้สึกเหมือนเจ็บปวดใจ หรือบางท่านก็เพิ่งจะผ่านการอกหักมา แล้วก็คุณก็ยังไม่ลืมนะคะ กับความเสียใจตรงนั้นนะคะ อืม เดี๋ยวเรามาดูไพ่คำแนะนำกันดีกว่านะคะ ว่าเดือนนี้จะเป็นอย่างไรนะคะ ค่ะ ไพ่คำแนะนำเดือนนี้ชาวพิจิกนะคะ ที่เป็นคนโสดคุณได้ไพ่ Temperance ค่ะ ไพ่ Temperance มันเป็นไพ่ที่เกี่ยวกับการ balance นะคะ การทำให้เกิดการสมดุลนะคะ ค่ะ ก็คือ บรรยากาศความสัมพันธ์นะคะ แล้วก็มีมีทั้งความเสียใจ มีทั้งคนที่เข้ามา มันค่อนข้างหลากหลายในในความรู้สึกของชาวราศีพิจิกนะคะ ก็คือว่า ให้คุณ เหมือน จัดสรรเวลาหรือว่า จัดสรรความรู้สึกนะคะ บางสิ่งบางอย่างของคุณนะคะ ให้อยู่ในจุดที่พอดีที่คุณเองพอใจคุณไม่ต้องแบบเหมือนเอาใจใครจนมากเกินไปหรือว่า จนตัวเองลำบากนะคะ หรือว่าคุณอาจจะต้องลดความรู้สึกแบบเป็นตัวของตัวเองบางสิ่งบางอย่างลงเพื่อเพื่อให้การ พูดคุยหรือพัฒนาความสัมพันธ์เป็นไปได้ถ้านิสัยตรงนั้นนะคะมันทำให้เกิดปัญหากับการพัฒนาความสัมพันธ์นะคะ แต่ก็อย่าอย่าสูญเสียความเป็นตัวเองนะคะสำหรับชาวพิจิกที่เป็นคนโสดนะคะ ค่ะจบคำทำนายสำหรับคนโสดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อสำหรับคนที่มีแฟนแล้วนะคะ คนที่มีคนที่คบอยู่นะคะ ว่าเดือนนี้จะเป็นอย่างไร ค่ะ คุณได้ไพ่หนึ่งไม้เท้าค่ะ ไพ่ The Hierophant นะคะ แล้วก็ไพ่สองดาบมาด้วยนะคะ จริงๆแล้วนะคะ บางท่านอาจจะ เริ่มคบกันมาสักระยะแล้วก็ความสัมพันธ์กำลังพัฒนาได้ดี หรือถ้าสำหรับบางคู่นะคะ ที่คบกันมานานแล้วอาจจะมีการพัฒนาความสัมพันธ์ขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งนะคะ อาจจะมี การพูดคุยกันให้มี เหมือนว่า ความสัมพันธ์ที่พัฒนาขึ้นไปอาจจะมีการขอแต่งงานหรือว่า เป็นการทำอะไรร่วมกันที่ทำให้มี สิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะคะสำหรับชาวพิจิกที่มีแฟนนะคะ เดือนนี้บางสิ่งบางอย่างนะคะ อาจจะเกิดขึ้นนะคะที่ทำให้คุณ เหมือนว่ารู้สึกว่าจะต้องให้อภัยนะคะ บางเรื่องอะค่ะ มีบางอย่างเข้ามาให้คุณต้องตัดสินใจนะคะ การตัดสินใจครั้งนี้คุณอาจจะยังไม่มั่นใจว่าคุณจะตัดสินใจยังไงดีเกี่ยวกับเรื่องความสัมพันธ์นะคะ อาจจะเป็นการพัฒนาขึ้นหรือว่าอาจจะบางท่านอาจจะถูกขอแต่งงาน แต่ว่าตัวคุณก็ยังแบบยังตัดสินใจไม่ได้นะคะ ให้คุณค่อยๆคิดค่ะ ใช้ความรู้สึกที่ดีๆนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดมีอะไรที่คุณไม่ถูกใจนะคะ เดือนนี้คุณได้ไพ่พระก็คือต้องให้อภัยนะคะ หรือให้คุณนะคะหาโอกาสไปทำบุญกับคู่ของคุณนะคะสำหรับเดือนมกราคมสำหรับชาวพิจิกที่มีแฟนนะคะ เดี๋ยวมาดูไพ่คำแนะนำกันนะคะ ค่ะ คุณได้ไพ่ ราชินีถือไม้เท้าค่ะ ก็เป็นไพ่สำหรับผู้หญิงที่เก่งนะคะ แล้วก็ค่อนข้างใจร้อนนะคะ ไพ่ก็บอกว่าให้คุณนะคะ ถ้าบางสิ่งบางอย่างที่คุณไม่ถูกใจนะคะ บางเรื่องที่คุณรู้สึกไม่ เหมือนว่าคุณไม่ชอบนะคะ ให้คุณ หันหน้ามองไปทางอื่นเนาะ ไม่ต้องมองไม่ต้องใส่ใจมั่งก็ได้นะคะ ปล่อยปล่อยวางมั่งก็ได้สำหรับแฟนคุณนะคะ บางเรื่องอาจจะไม่ถูกใจคุณทั้งหมดนะคะ มันเป็นไปไม่ได้ที่คนที่คุณคบอยู่จะถูกใจคุณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพราะฉะนั้น บางเรื่องที่ไม่ใช่แบบนิสัยที่มันทำให้กระทบกับชีวิตคุณมากแบบไม่ใช่ปัญหามากอะค่ะ ก็ให้คุณปล่อยวางนะคะ ให้คุณแบบเหมือนว่ามองผ่านไปนะคะ ค่ะ จบคำทำนายสำหรับคนที่มีคนที่คบอยู่นะคะ คนที่มีแฟนแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันต่อสำหรับคนที่แต่งงานมีครอบครัวแล้วว่าเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้จะเป็นอย่างไรนะคะ คุณได้ไพ่แปดเหรียญค่ะ ค่ะ ได้ไพ่ Emperor นะคะ ค่ะ แล้วก็ไพ่ห้าเหรียญค่ะ เดือนนี้นะคะก็เป็นเดือนที่ ชาวราศีพิจิกนะคะ ก็ยังค่อนข้างขยันนะคะ เหมือนเอาเวลาไปทุ่มเทกับงานค่อนข้างเยอะเลยเหมือนกันนะคะ เดือนนี้จะมีผู้ใหญ่นะคะเข้ามาเกี่ยวข้องกับคุณนะคะ อาจจะเป็นผู้ใหญ่หรือเป็นชาวต่างชาตินะคะ ที่เข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ ทำให้คุณที่จะต้องแบบเหมือนว่า อาจจะมาขอความช่วยเหลือนะคะ อาจจะมาขอความช่วยเหลือจากคุณ คุณอาจจะต้องเข้าไปดูแลเป็นพิเศษอะไรแบบนี้นะคะ หรือว่าบางครั้งคุณก็อาจจะรู้สึกว่า คนในครอบครัวค่ะไม่ค่อยใส่ใจคุณนะคะ คุณก็เลยเอาเวลาไปมุ่งมั่นแต่การทำงานนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่คำแนะนำกันต่อนะคะ สำหรับคนที่แต่งงานแล้วนะคะ ค่ะ คุณได้ไพ่สามไม้เท้านะคะ ไพ่ตัวนี้จะเป็นการแบบเหมือนว่าคุณมีความหวังการมองอนาคตข้างหน้านะคะ ค่ะ ก็อาจจะเป็นเพราะว่าคุณ มองอนาคตครอบครัวนะคะ ทำให้เดือนนี้คุณมุ่งไปกับงานนะคะ ให้คุณนะคะหาโอกาสนะคะ ลองมองโอกาสที่ดีนะคะ อาจจะมีช่วงเวลาที่ดีของคุณนะคะ ถึงตอนนี้นะคะ บางสิ่งบางอย่างในครอบครัวของคุณนะคะ ชาวพิจิก อาจจะยังไม่ได้เป็นดั่งใจเนาะ อาจจะยังมีแบบความลำบากเข้ามานะคะ แต่ว่าให้คุณเอ่อมองหาโอกาสแล้วก็มีความหวังอยู่เสมอนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวสิ่งดีๆก็จะเข้ามาในชีวิตคุณเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมนะคะ ค่ะ จบคำทำนายสำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ Marine Tarot ด้วย เดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปต่อๆไปนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ